สวัสดีเจ้า มาชมสวนหลังบ้านเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปมีเวลาเจ้า ผักป้อมปะยาวแล้วเนี่ย ผักป้อมนี่ผักสีไทยนี่ป้าดาวหว่านตั้งแต่เดือนอย่างนี้ หว่านตั้งแต่เดือนสิบปีแล้วเนาะ เนี่ยเจ้า มันเป็นหน้าหนาวเลยทีนี้มันหัดต้นไว้เพราะบัดเดียวนี่มัน ใหญ่ขึ้นมาละอีกอะกินบัทันแล้วเจ้าเนี่ยก็เดี๋ยวก็คงจะปล่อยให้มันดอกเนาะเนี่ย ส่วนในบ้านนี่นะเจ้าฝ่ามือป้าดาวนี่ล่ะ <laughs> นี่ผักไผ่เจ้าผักแพรวผักแพรว มีต้นหอมด้วยเนาะ ต้นหงต้นหอม มันหนาวเจ้าพอเปื่อยเสียนป้าดาวนี่เนาะ เปื่อยเสียนแห้งหมดอะ ใบมันแห้งเนาะแต่ลำต้นมันยังดีอยู่เจ้าลำต้นมันจะตายเนาะ เนี่ยเจ้า ผักแพรว ผักชีไทยหลังบ้านนี่เจ้าเวลาทำก็เข้าป้าดาวก็มาเก็บเอาเนี่ยกะ กินบะทันละกำเด็จจะวานตัวหำอยู่นี่ อันนี้จะปล่อยให้มันดอกเจ้า จะทิ้งไว้ให้มันดอกเนี่ยเนาะ มันยาวเกินแล้วเจ้าเวลาจะเอาไปกินมันก็ สงสารมันนะเจ้า เนี่ย เนี่ยเจ้าสะระแหน่เนาะ งามก็เจ้า สะระแหน่ผักชีผักป้อมแม่เจ้านี่เนาะ ผักป้อมนี่ป้าดาวเอาปลูกไว้เมื่อเดือนสิบปีแล้วเนาะ มันหน้าหนาวพอมาอากาศอุ่นๆมันก็งอกขึ้นนี่กะพอเลยข้ามปีมานั่นนะ พอเลยข้ามปีมาก็ได้เก็บกินแล้วเจ้า งามแล้วฮะเนาะ อืมต้นใหญ่ขนาดเลยเนี่ย ผักป้อมมาเจ้า ผักชีไทยเนาะ ใส่ถังใส่ถังใหญ่ๆเจ้าใส่ถังใหญ่ๆลึกๆปลูกไว้เจ้า มันถึงจะงาม สะระแหน่ก็ได้จะตัดเจ้าตัดแล้วมันจะแตกทำไมเนาะ ก่อนจะตัดก็ว่าถ่ายคลิปเหียก่อนเอกะ นี่แหละก็ได้จะตัด กำเดียวจะตัดเจ้า อันนี้ก็ซ้ำใหม่เจ้าเนี่ยเนี่ยแตกแล้วเนี่ย เวลาป้าดาวเด็ดไปกินป้าดาวกินใบมันมันก็เหลือกิ่งมันเหลือเหลือก้านมันก็มาปักไว้เนี่ย มาปักไว้มันก็ออกนี่แล้ว เนี่ย เด็ดปักเด็ดปักเจ้า เนี่ย นี่เจ้า มาสมดอกดีกว่าเจ้า บอกแล้วว่าป้าดาวปลูกดอก <laughs> ปลูกดอกหลังบ้านได้แล้วเจ้า มีเยอะแยะเจ้า ดอกไม้เจ้า ดอกพันธุ์นี่ หน้าร้อนหน้าหนาวมันก็ดอกเนาะแต่หน้าหนาวนี่ จะดอกเยอะเจ้า มีหลายพันธุ์นะเจ้า มันจะมีสีแดง สีชมพู นี่เจ้า อันนี้สีชมพูอ่อน นี่สีแดง อันนี้สีอันนั้นเจ้า ออกม่วงๆนะ ชมพูม่วง เนี่ย อันนี้ดอกแหมยังหนึ่ง หน้านี่ปะเจ้า เอามาขายป้าดาวก็ซื้อมาปลูกอีกหน้านี่นะ โอ้มันได้หดน้ำมันนะ ไปซื้อกระดอกอะ <laughs> เวลาไปห้างอะ <coughs> เวลาป้าดาวไปห้างนะป้าดาวดูเป็นอย่างก่อนมันก็ ร้านดอก มีสองหม้อกันนะเจ้าเนี่ย นี่เหรอพันหม้อเหรอ มันยังไม่สูงแต่ตัวเจ้าล้อหำน้อยก่อนมันจะสูงเนาะ ดอกหลังบ้านนี่เหรอเจ้าที่ป้าดาวเอาไปอะเจ้านี่เหรอดอกเนี่ยค่ะเจ้า <laughs> สวยดีสวยดีนั่นนะ เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนหม้อน้อย หม้อมันน้อยอยู่เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนหม้อใหญ่แต่เจ้า หม้อใหญ่เนี่ยได้ห้าปีแล้วนะนี่นะ เนี่ย ได้ห้าปีแล้วเจ้าหม้อใหญ่นี่เจ้า เนี่ยเจ้า ระเบียงหลังบ้านเนี่ยกะ เนี่ยเจ้า ชมดอกไม้ดอกไม้ป้าดาวดีกว่างามขนาดเลยกะ ชมเพลินๆเนาะ ชมเพลินๆเจ้าดอกไม้งามๆเจ้า อันนี้มันจะเป็นดอกหน้านี่เนาะ มันจะมีขายเป็นก๊อกน้อยๆเจ้าเขาก็ซื้อมาใส่หม้อใหญ่กะ เนี่ย นี่ก็มีเจ้าผักไผ่ ผักแพรว อันนี้คืออะไรอย่างนี้ <coughs> ผักชีลาวเจ้า เริ่มโตเริ่มใหญ่แล้วเนาะ ผักชีลาวผักชีไทยปนกันอยู่เนี่ย มันมีสองด้านนี่ ส่วนผักปลาดาวนี่นะ สะระแหน่เจ้าใส่ยำจิ้มไก่เนาะ ปลาดาวสอบยำจิ้มไก่เจ้าปลูกผักแพรวสะระแหน่ ผักแพรวหน้าหนาวนะเจ้ามันจะลายนี่เนาะ แต่มันก็ไม่ตายนะ กำเดียวถ้าเข้าหน้าห้อนมามันก็ดีอะ หน้าห้อนแต่แต่ก็อาจจะตายหมดอะมีปูนมันห้อนถ้าห้อนก็ห้อนเกิน ซื้อมาปลูกทำไมอีกอะ นี่เจ้า สะระแหน่ผักแพรวสะระแหน่น้อยอยู่เจ้าไม่ใหญ่จ้ะ มีปุ่นหำหม้อนะเจ้า ปุ่นหำหม้อในสะระแหน่น้อยอยู่เจ้า เล็กอยู่เล็กอยู่ เดี๋ยวอากาศดีๆมันก็โตแล้วเจ้า ป้าดาวจะปลูกผักที่ป้าดาวกินได้เนาะ ผักที่ป้าดาวบ่ชอบกินป้าดาวก็ปปลูกเจ้า นี่แหละ ชมเพลินๆนะเจ้า อันนี้คือบัวบกหน้าหนาวมันจะปิดเจ้าอี้เจ้า ก็เดี๋ยวถ้ามันเข้าหน้าห้อนนะเจ้ามันก็ งอกขึ้นมาแหมไม่อีกอะบัวบกนี่นะ พอผักชีไทยออกนี่เจ้างามขนาดเลย กำเดียวก็ได้กินเจ้าเวลาเขากินเขาหมดต้องไปถอนมันเจ้าเขาเด็ดเอาเจ้า มันจะได้กินเหมือนเนี่ยเด็ดเด็ดแล้วนอมันก็จะออกรอมันใหญ่หำน้อยก่อนเนี่ย ต้องเด็ดเอาเจ้าถ้าถอนหมดเรื่องเลยเจ้าถอนข้างเดียวก็เรียบร้อยค่ะ เด็ดเอาเจ้า